สวัสดีครับผมนายพีเคจาก 9PK Channel ครับผมวันนี้เราจะไปแกะกล่องขาตั้งกล้องกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปปัจจุบันนะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องขาตั้งกล้องกันเป็นยี่ห้อ K&F หรือไงนี่แหละ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด ซื้อมา 2,595 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ เหตุผลที่ซื้อขาตั้งกล้องเพิ่มเพราะว่าตอนนี้มันมีขาตั้งกล้อง จริงๆผมมีขาตั้งกล้องราคาถูกอะหลายตัวอยู่พอสมควรเลยแหละ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องขาตั้งกล้องไง ปกติไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยแบบมีบางตัวทิ้งๆขว้างๆบ้าง แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็เป็นตัวใหม่แหละ แต่ก็ซื้อมา 2 ปีกว่าแล้ว เพิ่งได้หยิบมาใช้จริงๆจังๆก็ช่วงนี้แหละนะ ก็ อันละพันกว่าบาททั้งคู่เลย ทีนี้อันนี้คือขาตั้งกล้องที่แพงที่สุดตั้งแต่ซื้อเลยก็คือ 2,500 กว่าบาท เพราะเหตุอะไรถึงซื้อ มันดูในคลิปรีวิวอ่ะของทางร้านเขาเองอ่ะ มันทำเป็นรางสไลด์ได้ด้วยอ่ะผมว่ามันก็เจ๋งดีนะ เพราะว่าเราทำงานวิดีโอไง บางทีเราแบบอยากจะได้แบบ movement รางสไลด์ประมาณเนี้ย แต่ว่าแบบไม่ได้ต้องการแบบสไลด์จ๋าขนาดนั้นอ่ะ แค่แบบพอลื่นปื๊ดสักหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้ว ปกติใช้ผ้าดึงไง ฟืดมา <laughs> แบบนี้ มาดูกันว่าหน้าตาด้านในเป็นยังไงบ้างนะฮะ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆ
君のあくびが聞こえた気がした。煙の匂い、振り向いた夜空。
อ่ะโอเค เราก็มาถึงเนื้อในแล้ว ตอนนี้เป็น bubble เดี๋ยวผมขอแกะ bubble อีกแป๊บหนึ่ง มาถึงนาที โอเคครับ เรียบร้อยนี่คือกล่องนะ หน้าตาของเจ้ายี่ห้อ K&F Concept นี่ยี่ห้อเขาประมาณนี้ ยี่ห้อโลโก้ประมาณนี้นะ กล่องแบบนี้ ก็เราดูข้างในกันว่า หน้าตาเป็นยังไง หลังจากที่เราพยายามแกะกันมานาน เปิดกล่องออกมาฮะ อันนี้ก็จะเป็น กระดาษ เฉยๆ <laughs> ไม่มีอะไร เจอแล้ว เป็นกระเป๋าใส่ขามาเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล่องไม่มีอะไรละ เป็นกระเป๋า ส่วนใหญ่กล่องก็คงไม่ได้ทำอะไรครับ เอาไปเก็บ ส่วนใหญ่กล่องอ่ะ เวลาผมได้ของมาเนี่ยผมเก็บหมดนะ เพราะว่าเวลาเราจำเป็นจะต้อง ปล่อยของออกอะไรแบบเนี้ย มันทุกอย่างมันครบอ่ะ คนได้ไปก็คงจะสบายใจอ่ะ เหมือนได้ของใหม่อ่ะ ถึงแม้มันจะเป็นของมือสองก็ตามนะ โอเค เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเหมือนกับเจ้า 2 รุ่นที่ผมเคยมี ประมาณนี้ เป็นขาตั้ง แล้วก็มีคู่มือ แล้วก็ตัวประแจ เอาไว้ย้ำ แล้วก็ถุงพลาสติก กันชื้น อันนี้เป็นสายสะพาย โอเค หมดแล้ว กระเป๋าไม่มีอะไรละ หมด นี่หน้าตาของเจ้าตัว เฮ้ย ประมาณนี้ ดู โอเค ก็จะเป็นแบบหมุน หมุนเพื่อยืดเพื่อหด เหมือนที่เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนี้แหละผมก็ใช้ประมาณนี้ สองตัวที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ประมาณนี้ตัวที่ใช้เป็นมุม master shot เนี่ยตัวกว้างเนี่ย อันนี้ซื้อมา 1,100 กว่าบาท 1,150 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดส่วนตัวที่ใช้กับตัว tele อะตัว close up อะอันนั้นซื้อมา 1,500 ประมาณอันนี้ ราคา2อันรวมกันก็ประมาณตัวนี้ตัวเดียวเลย โอเควัสดุ ก็เหมือนทำมาจากอลูมิเนียมนะเป็นโลหะ วัสดุก็ทำมาจากดูเป็นโลหะ สีส้มสวยดีแฮะพอดีเลยนะมีสีแดงอันนั้นเป็นสีทองอันนี้เป็นสีส้มสองอันรวมกันตรงกลางของมันพอดีเลยเฮ้ย ไม่ได้ ก็ประมาณนี้ ขาก็ดูแข็งแรงมั่นคง โอเคอยู่นะ จริงๆโดยรวมแล้วก็คล้ายๆกับเจ้าสองตัวที่ผมใช้อยู่นะ แต่เพียงแต่ว่า ตรงข้อต่อมันนี้มันเป็นโลหะแต่ข้างในก็เป็นแกนพลาสติกเหมือนเดิมเวลายึดให้มันแน่น ซึ่งถ้าเทียบกับตรงนั้นตรงขั้วเนี้ยถ้าเป็นตัวกล้อง tele อ่ะมันจะเป็นพลาสติกตัวที่ผมใช้อยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวโลหะคล้ายๆกันแต่ว่าที่กล้องหลักเนี่ยมันเป็นตัว ไม่ใช่หัวบอลเป็นหัวแพนแต่ส่วนตัวนั้นเป็นหัวบอลเหมือนเจ้าตัวนี้อ่ะทีนี้ ก็มาดูกันซิว่า ลูกบอลมันเป็นยังไงบ้าง ลื่นปื๊ดไหม อันนี้ก็เป็น ยืดขึ้นได้อีกนะฮะ แล้วก็เป็นหัวบอล เฮ้ยอันนี้เจ๋ง เฮ้ยอันนี้เจ๋ง คือถ้าเป็นตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะไอตัว tele อ่ะ มันจะต้องถอดสลักออกมาแล้วไปใส่ในรูเสียบอีกทีนึง มันต้องถอดสลักออกมาแล้วไปใส่ในรูเสียบอีกทีนึงมันถึงจะกลายเป็นตัวไอ้นี่ได้ไอ้เป็นตัวแบบเนี้ย ผมใช้อยู่ไอ้ตัวสีทองอ่ะมันต้องถอดสลักอันนี้ออกมาก่อนถอดออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปในรูแล้วก็นั่นเข้าไปมันถึงจะทำแบบนี้ได้อันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้เป็นหัวบอล มาให้โดยอัตโนมัติเลยว่า มันเป็นบอลสองชั้นเนี่ยเป็นบอลสองชั้นเลยนะ ลองดูนะบอลนี้เป็นบอล หนึ่งให้มันลงมาอย่างนี้ เนี่ย ไปไหนแล้ววะ อ๋อต้องสุดก่อนด้วยเหรอถึงจะลงได้อ๋อต้องสุดก่อนด้วยไม่สุดลงไม่ได้นะต้องสุดก่อนนะ มันจะมีบอลนี้บอลหนึ่ง มันจะมีบอลอันนี้บอลหนึ่งเนี่ย บอลสำหรับหัวข้างบน มันจะมีลูกบอลมันจะมีบอลสองลูกนะฮะลูกบนก็จะเป็นตัวอันเนี้ย หัวบอลอันเนี้ย ข้างบนเนี่ย ส่วนบอลอันเนี้ยมันเอาไว้สำหรับทำแบบ ให้เราถ่ายรูปแบบ top view ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ต้องดึงให้สุดนะดึงไม่สุดมันไม่มา ประมาณนี้เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง ก็โอเคโดยรวมผมถือว่า นี่แหละประทับใจว้าวตรงนี้แหละ <laughs> ว้าวตรงหัวบอลมันลงมาอย่างเงี้ยว้าวตรงนี้แหละ ราคาก็ประมาณ 2,500 กว่าบาทนะฮะซื้อมา 2,590 ถ้าผมจำไม่ผิดนะสั่งเมื่อวานวันนี้ส่งถึงแล้วเอ้ยไวดีสั่งใน Shopee ส่วนใครที่ชอบถ่ายอาหารอ่ะผมว่ามันเหมาะ คนที่ถ่ายอาหารถ่ายสินค้าถ่าย top view อ่ะผมว่าอันนี้มันเหมาะ ถ่ายพระเครื่องก็ได้ ก็โอเคผมถือว่าเหมาะนะสำหรับคนที่ใช้งานถ่ายพวก pack shot อันนี้ถือว่าเจ๋ง ก่อนซื้อก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำอย่างนี้ได้เอาจริงๆเพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ ก็โอเคเดี๋ยว คลิปต่อไปกำลังจะทำเป็น ทำอาหารพอดี ทำอาหารให้เจ๊ก้อยด้วย ก็เดี๋ยวจะเอาอันเนี้ย มาถ่าย top view ใส่กับตัว 6D เอ้ยใส่6D ใส่กับตัว 6D แล้วก็เดี๋ยวถ่าย top view ดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเค สำหรับคลิปนี้รีวิววันนี้ก็ ขอขอบคุณฮะที่ตามรับชม ถ้าใครทำช่วงนี้เนาะใครต้องการไลฟ์สดหรือใครต้องการทำเกี่ยวกับ pack shot ถ่ายอาหารถ่ายสินค้าผมว่าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยอันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะคือพอดีผมซื้อมาใช้เองไงเพราะผมต้องการ ตัวที่มันสามารถถ่าย top ลงมาได้ ก็ซื้อมา 2,590 กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขาเพียงแต่ว่าเอามาแนะนำกันเผื่อสำหรับใครที่กำลังมองหาขาตั้งกล้องในราคานี้ที่พอจะไหว เพราะว่ามันก็จะมีตัว Manfrotto Moto พวกนี้ในราคา 2,990 เป็นตัวเล็กของ Manfrotto อันนั้นก็เห็นเขานิยมใช้กันแต่ว่า เรารู้สึกว่าเราชอบ option ของตัวนี้ก็เลยลองสั่งมาเล่นดูก็ถือว่าโดยรวมประทับใจนะ เดี๋ยวถ้าเกิดใช้งาน มีปัญหาตรงไหนจะมาแจ้งให้ทราบแล้วกันโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกัน ว่า จะทำอาหารอะไรให้เจ๊ก้อยกินโอเคบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว
生まれてたはずなのに私の待つぞ。君の。